วันนี้เรามีเมนูเบิ้ลข้าวมาฝากอีกแล้ว แกงไก่ใส่หน่อไม้เผา บอกเลยหน่อไม้หวานกรอบอร่อยมากๆ และถ้าใครชอบกินหน่อไม้นะ เรามีหน่อไม้อร่อยๆมาแนะนำ เขาเป็นหน่อไม้จากหน่อไผ่เลี้ยงที่โตขึ้นตามธรรมชาติในช่วงหน้าฝน ซึ่งจะมีให้กินแค่ปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นเอง เขาก็จะไปเก็บมาแบบสดๆนี่แหละ แล้วก็เอาไปเผาเพื่อทำให้หน่อไม้มีรสชาติที่ดีขึ้น หวานกรอบอร่อย และที่สำคัญเลยหน่อไม้เผากินดีเนี่ยเป็นสินค้าที่ผลิตโดยผู้พิการ คือถ้าใครได้อุดหนุนก็จะเป็นการช่วยผู้พิการได้มีรายได้ที่ยั่งยืนด้วยนะครับ อ่ะ หลังจากที่เตรียมหน่อไม้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เอามาต้มในน้ำเดือด 5 นาที เพื่อลดความขมตามธรรมชาติของหน่อไม้นะ อ่ะ หน่อไม้เผากินดี ผลิตภัณฑ์จากผู้พิการ ถ้าใครอยากอุดหนุนไปที่พิกัดนี้ได้เลย เพจกินดีอยู่ดีแฮนดี้ ไปช่วยอุดหนุนกันได้เลยนะ เพื่อผู้พิการจะได้มีรายได้เลี้ยงครอบครัวต่อไป เอาล่ะ ตอนนี้หน่อไม้ของเราก็ต้มครบเวลาแล้ว เราก็จะเอาไปพักไว้ก่อนนะ แล้วเรามาเริ่มทำแกงกันเลย ใส่กะทิลงไปเลยครับ 150 มิลลิลิตร จากนั้นเราจะเคี่ยวให้กะทิเขาเดือดพล่านขึ้นมาเลย เราทำวิธีนี้บ่อยมากเลย เพราะรู้สึกว่ากะทิเขาแตกมันได้เร็วขึ้นด้วย อ่ะ ทีนี้เราก็จะใส่พริกแกงเผ็ดลงไป 100 กรัม แล้วก็ผัดให้เข้ากับกะทิเลย พอเข้ากันดีแล้วเราก็มาปรุงรส เราจะใส่น้ำปลาลงไป 2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลมะพร้าว 1 ช้อนโต๊ะ ในการปรุงรสนะครับ ต้องชิมพริกแกงก่อนด้วยนะ เพราะพริกแกงแต่ละที่อะรสชาติเขาไม่เหมือนกัน บางที่ก็เค็มมาก บางที่ก็เค็มน้อย ก็ลองชิมกันก่อนที่จะปรุงรสชาตินะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราก็จะใส่ไก่ลงไป 500 กรัม ส่วนของไก่ที่เราใช้คือปีกบนนะครับ เอามาสับเป็นท่อนๆให้พอดีคำ เวลากินมันจะได้กินง่ายๆ อ่ะ เราก็ผัดให้ไก่สุกในระดับหนึ่งเลย ต่อไปเราก็จะใส่หางกะทิ 600 มิลลิลิตร จากนั้นเราก็จะปิดฝาต้มเป็นเวลา 20 นาที เพื่อให้ไก่เขาสุกและเปื่อยสักหน่อยนะครับ พอครบเวลาแล้วก็เปิดฝา แล้วก็เอาหน่อไม้ลงไปแกงได้เลย กดๆให้เขาจมน้ำแกงสักหน่อยนะ เราจะรอให้น้ำแกงเดือดขึ้นมาอีกรอบนึง จากนั้นเราก็จะใส่เลือดไก่ลงไป 1 ก้อน ปริมาณตามชอบได้เลยนะครับ อ่ะ กดให้เลือดไก่จมน้ำแกงสักหน่อย ต่อไปครับเราก็ใส่พริกชี้ฟ้า ใบโหระพา แล้วก็กดให้ทุกอย่างจมน้ำแกง เท่านี้ก็ได้แล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แกงไก่ใส่หน่อไม้เผา เราบอกเลยว่ากินกับข้าวสวยร้อนๆอ่ะอร่อยมาก ทำให้เราเบิ้ลข้าวไปหลายจานเลยมื้อเนี้ย ก็ลองเอาไปทำดูกันได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมหน่อไม้เผากินดี ไปอุดหนุนกันได้เลยนะ ที่เพจกินดีอยู่ดีแฮนดี้ บอกเลยใครที่ชอบกินหน่อไม้ไม่ผิดหวังแน่นอน